สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มือนี้มานำเสนอนะครับผมมานำเสนอ คูโบต้า สามสิบหก เอส พี นะครับผมมือนี้ไปซื้อมาใหม่นะครับพี่น้องครับมือนี้อ่าเป็นรถบ้านนะครับพี่น้องได้มาเฉพาะนี่แหละด้านหน้านี่นะครับผมหลายท่านถามว่าอยากได้อุปกรณ์สามชิ้น อ่ามีมาไหมบางท่านบอกว่าคือโบลงขายสามชิ้นแน่เพิ่นว่า คือบางเทือไปซื้อมามันก็เลือกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อคือจังคันนี่อุปกรณ์หลังเพิ่นก็ไปหมดแล้วขายไปหมดแล้วก็ได้มาเฉพาะด้านหน้านะครับผมรถก็ถือว่าสวยอยู่ ท่านใดเข้ามารับชมก็แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมอามาดูครับผมคันนี้ คันนี้ก็ถือว่างามอยู่นะครับพี่น้อง รถแถวบ้านนี่แหละครับ รถบ้านอีหลีเขามาบ่ท่านได้เก็บงานนะครับมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูก่อนจดทะเบียนสิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีห้าเก้าครับพี่น้องเป็นสามสิบหกรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นรุ่น Special นะครับ เอส พี ระบบกะสีคล้ายๆกับ สี่สิบ นะครับผม สี่สิบ บอดี้สวยยางหลังสวยนะครับผม ยางหน้าหลังใส่กันโดนครับ เครื่องเกียร์ดีรับประกันนะครับผมน้ำไม่ดัน ไม่ไอ เหลือแต่เก็บงานนะครับผมรถบ้านก็สิประมาณนี้บ่มีการ แต่งเติมเสริมแต่งเม็ดตะล่างก็ยังบ่ทันฮอดได้ล่างนะครับ ไปซื้อรถบ้านก็สิประมาณนี้นะครับรถพ่อค้าก็จะดีอย่างหนึ่งมีการเก็บงานเก็บหัวซึมให้ล้างคันให้เอาเข้าบ้านก็งามๆนะครับมองได้ที่บ่ดีบ่งามพ่อค้าเขาก็จัด จัดตกแต่งให้สำหรับหลายท่านที่ ย่านรถพ่อค้านะครับผม พ่อค้าก็ ส่วนใหญ่เขาก็เก็บงานให้นั่นแหละพี่น้องเอาไปกับพร้อมใส่พร้อมสอยถ้ารถบ้าน มีหัวมีซึมกับบ่เจ้าของรถเพิ่นกับบ่เก็บให้เด้พี่น้อง แล้วแต่มุมมองเนาะแต่ในมุมมองผมผมก็ว่า ผมเป็นพ่อค้ากะ อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีๆไปใช้งานนั่นแหละครับพี่น้อง คันนี้ สองพัน ชั่วโมงนะครับผม สองพัน ชั่วโมง ยางหนากับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับยางหนาก็ถือว่างามอยู่ ตั้งสองเซน หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ สีสันฝากระโปรง ก็ถือว่าสวยคันนี้ล้อเล่มเด้อพี่น้องปิดยอด มื้อนี้แหละไปปิดยอดมา รถแถวๆนี่แหละครับรัศมีบ่เกิน ยี่สิบกิโลนี่แหละครับ ยางหลังนี่ก็งามนะครับ ยางหลังนี่ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ท่อนคัดบ่เคยตัด เกียร์บ่เคยหลือบ่เคยเปิดนะครับผม เบาะเป็นเบาะเดิม หลังคามีแตก แต่กระทายให้เบิ่งก่อนสุดท้ายก็เปลี่ยนให้คือเก่านั่นแหละพี่น้อง ข้าน ครับช่วงลงช่วงล่างแห้งนะครับ บางขอกบางโคนนี่งามนะครับผม ถ่ายก็ถือว่างามอยู่ครับ หูเหอก็ถือว่าแน่นอยู่ แต่ก็มีขาบแน่ธรรมดาสไตล์รถบ้าน ครับ พี ที โอ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกโดนนะครับ ครับ ขอบล้อด้านในบ่ผุบ่เป็นสนิมครับพี่น้อง สองพัน สองพัน ชั่วโมง ครับบางเทื่อครับ ชั่วโมงก็เป็นอ่าบ่เป็นการันตีสภาพรถดอกพี่น้องบางคันเลขไม่หลายกับสภาพก็ยังงามก็มี ครับ ตัวตัวคันนี้ก็งามอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าสวยอยู่ครับผมอ่าเดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทดสอบการทำงานให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม เครื่องยนต์รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ขั้วแบตนะครับที่ว่าดังแคกๆๆนั่นสตาร์ทงานนั่นคือขั้วแบตขั้ว ขั้วลบ ขั้วลบบ่ค่อยดี เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนใหม่ ลูกปืนแน่น แต่ว่าลูกหมากเนี่ย หลวมครับ เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ ลูกปืนแน่น ลูกหมากตัวนอกอ่าหลวมคือกัน ระบบ โฟร์วิว ครับ ใช้งานได้ปกติคานหน้าเหลือหลายครับ รถคนหูจักเอง นะครับรถ รถอ้ายชายคนที่หูจักเองนะครับผม เพิ่น อ่าบ่ได้ใช้ก็เลยมาขายนะครับผมคันนี้ผมสิใส่ผานหลังใหม่เด้ออุปกรณ์ก็สิมีสองชิ้นดันหน้ากับผานหลังใหม่ใส่เป็นผานหานะครับผมปีหาเก่าล่อเล่มประมาณเดือนหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่งไปปิดงวดมา อ่าราคาก็สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับสองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมพวกลูกหมากหลังคา หรือหัวซึมนะครับ ประมาณนี้ครับผม สนใจกับเบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เลยครับผมท่านได้หาสามหกอ่ะ คันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคำเว้าใดว่าจาใดอ่าบ่เพราะบ่สนหูหรือถือหรือผิดเว้า อ่าอาจจะมีบางคำที่เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสินำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไป ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแท็กเตอร์ครับ สวัสดีครับ